การรวมตัวกันของเด็กๆในโรงเรียนเวทมนต์เพื่อต่อกรกับพ่อมดผู้หลงใหลในอำนาจคือแก่นของวรรณกรรมเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ถูกหยิบยกมาเป็นธีมในการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนวิธีคิดและแรงบันดาลใจทั้งจากการ์ตูนซีรีส์ภาพยนตร์และวลีเด็ดจากคลิปไวรัล ปรากฏให้เห็นบนแผ่นป้ายต่างๆในการชุมนุม อย่างเช่นกิจกรรมอหรือว่าเป็นเผด็จการของนักศึกษาอาชีวะหรือม็อบไม่มุ้งมิ้งแต่ตุ้งติ้งค่ะคุณรัฐบาลที่จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมก็ได้นำเอาบทภาพยนตร์หอแต๋วแตกของพจน์อานนท์มาเป็นไฮไลท์ของงาน การหยิบยกเอาวรรณกรรมและนวนิยายมาเทียบเคียงกับสถานการณ์จริงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการชุมนุมทางการเมือง นักคิดนักเขียนนวนิยายรางวัลซีไรต์วีรพรนิติประภาวิเคราะห์ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นปฏิบัติการของการเมืองเชิงวัฒนธรรมหรือ cultural political practice ในรูปแบบของเยาวชนที่มีความหลากหลายและไม่มีทิศทางที่จะคาดคะเนได้ ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเยาวชนบางคนอายุน้อยที่สุดยังอยู่ในชั้นมัธยมพวกเขาเกิดหลังปีค.ศ. 1990 ซึ่งเติบโตมาพร้อมกับการมีอินเทอร์เน็ต
แฮร์รี่พอตเตอร์พูดถึงเด็ก อายุน้อยๆที่ลุกขึ้นมาต่อกรกับพ่อมด ที่ร้ายกาจที่สุดในจักรวาลเนี่ยคือ ครึ่งคนครึ่งงูแล้วก็เลวร้ายมากชั่วร้ายมากกล้าแกร่งมากแล้วเป็นเด็กเล็กๆ3คนพ่อมดอ่อนพ่อมดที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะพี่เข้าใจว่าสิ่งนี้ก็เป็น แนวคิดหลัก ที่พวกคุณเรียนรู้ระหว่างการเติบโตคุณด้วย generation คุณคือโตมากับสิ่งนี้ คุณพบว่าเด็กๆก็สามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้ เด็กๆก็ควรจะมีความมุ่งมั่นของเด็กๆ
แต่นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนอย่างเสรีวงษ์มณฑามองว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแต่อิทธิพลจากวัฒนธรรมป๊อปหรือสื่อร่วมสมัยเท่านั้นแต่นักวิชาการที่มีอุดมการณ์รุนแรงก็เป็นแรงจูงใจสำคัญ
คือมันไม่ได้มีหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องเดียวไม่ใช่เหรอ มันมีหนังตั้งไม่กี่เรื่อง หนังญี่ปุ่นก็มีหนังเกาหลีก็มีหนังฝรั่งก็มี นะวรรณกรรมก็ไม่ได้มีแฮร์รี่พอตเตอร์เพียงเรื่องเดียว ทำไมเราไม่ดู ของเรื่องอื่นๆบ้างล่ะ นี่แหละที่เมื่อกี้พูดไป ว่าการที่ถูกหล่อหลอม ให้รู้ x บาง x แต่ไม่ได้รู้ x บางอย่าง เหมือนอย่างเช่น เรารู้ว่าคณะราษฎร นะคะเป็นคนมาเปลี่ยนแปลงการปกครองอันนี้คือ x อันที่เรารู้ แต่คณะราษฎรปฏิบัติตนต่อพระราชวงศ์อย่างไรในตอนนั้น บางคนไม่เคยได้ยิน
ไม่ว่าจะด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองของนักวิชาการบางกลุ่ม หรือแนวคิดที่ได้รับจากวัฒนธรรมร่วมสมัย แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ รูปแบบการชุมนุมที่เปลี่ยนไปจากอดีตมาก รวมถึงการต่อสู้กันระหว่างสองแนวคิดของคนต่างรุ่น การรับมือของผู้ที่เกี่ยวข้องจึงเป็นโจทย์ท้าทายว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ซ้ำเติมความขัดแย้ง วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน